โอ้โหหน้าเขียว combo กับ10โอเคมาพอดีโอ้โหดอกนี้ล้านไป 6,900 ครับทุกคน โอ้โหสุดจัดครับทุกคนดอกนี้จุกครับ super mega 6,938
私の名前はチームです。
เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่หน้าตาดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องแอดกี้นะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมขุมทรัพย์แห่งแอสเท็กหรือว่าสาวถ้ำขย้ำใจของเรานั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เราก็ทุนมาที่100นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นที่ bet 5นะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนนะไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะ เริ่มต้นที่ bet 5พร้อมกับหมุน auto 30 ทีนะครับผมนะตาม step ของผมนะครับผมนะ ก็คือ step ขี้เกียจหมุนนะ <laughs> ปล่อยให้มันหมุน auto มันก็ไม่ผิดนะครับ มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกใครจะหมุนยังไงก็ได้ มันต้องแบบ วัดที่ดวงครับ มันต้องวัดที่ดวง แล้วก็เทคนิคการปั่นนิดๆน้อยๆนะครับผม นะวัดเอาใช้ดวงวัดประมาณ 60% นะเลยอีก 40 น่าจะเป็นเทคนิคในการหมุนการปัด การไล่เบสนะครับผมนะ ดอกนี้โอ้โหเมื่อกี้เน็ตช้าก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเน็ตบ้านผมมัน ชอบปิงเหลือเกินนะ แล้วก็ตัวก้อนแรกอยู่ที่117นะครับผม มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเกมนี้จะปังหรือจะพังนะครับผมนะ มาเจมีตัวไหลไหม ไม่มีครับไปต่อ10มายังไง ไม่มีตัวไหลแล้วโอ้โหเคคอมโบกับวาย ยังไงหน้าม่วงไหลต่อ หน้าเขียวมา งดงามมากลูกเพาะมาเรื่อยๆเลย คูณ5แล้วจังหวะนี้หน้าฟ้าโอ้โหลั่นไปแล้ว920ครับผม เบส5นั่นเนี่ยไหลจัดครับทุกคนทรงดีจัดนะครับ สาวถ้ำโนหนึ่งตัวตึงของเรานะครับผม <laughs> เมื่อกี้พูดลิ้นพัน เอ้ย พูดลิ้นพันนะครับ พูดเหนือก็มาด้วยนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็รู้สึกจะเป็นหวัดนะครับ น้ำมูกขึ้นจมูกตันดังตันจมูกอ่ะ มาขออนุญาตขึ้น bet นะครับผมไปที่ bet 20นะครับ ผมก็เปิดเทเบิลนะครับผม ตัว30 เท มา ปึ้ง ตึก โอ้โห10ขอเคแถว3ไม่ได้ครับ มันเป็นคิวแทนนะครับผม เจมา10แถว3เคแถว2ก็ได้โอ้โหนายเขียว combo กับ10แล้วเคมาพอดีโอ้โหดอกนี้ล้านไป 6,900 ครับทุกคน โอ้โหสุดจัดครับทุกคนดอกนี้มีจุกครับ super mega 6,938หวานเจี๊ยบครับผม สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับมา ไปต่อครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ มาไงเจ10อุ๊ยไม่ใช่ครับขอไปครับทุกคนหน้าฟ้าครับขอ10แถวแรกไม่ได้ครับโอ้โหแล้ว scatter มาแค่3ตัวเหลือตัวเดียวนะครับผม เสียดายจัดนะครับเราได้ก็โตมาที่412นะครับผมไปต่อครับ หน้าฟ้าขอหน้าเขียวแถว3มาอย่างนั้น combo กับหน้าม่วงแล้วก็วายไปครับทุกคนแล้วก็เจ combo กับ Q โอ้โหดอกนี้144เอ้ยแล้ว K แถว2ไม่มาครับผม เป็น J ก็ได้เมื่อกี้เขาอุ๊ยโอ้โห scatter แม่มาแบบเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับ scatter ของเราเราก็ได้หมุน free spin อยู่ที่10รอบนะครับผมอยู่ที่10หมุนนั่นเองครับผม ปึ๊บยังไง คูณ8แล้วครับโอ้โหหน้าเขียวยังไง A ไหลต่อคูณ10ไปแล้วคูณ12ไปแล้ว เฮ้ยเอาดิหมุนแรกฮะคูณ12แล้วอ่ะ ก่อนโตอยู่ที่612นะครับผมไปต่อครับมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ไหมไม่มีปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว้าวอีกโอ้โหจะว้าวขนาดนี้ก็ไม่ต้องให้แล้วแหละ เฮ้ยเกินไป โอ้โห หมุนแรกทรงดีจัดนะครับผมเหลือนั้นแม่งเกลือ3หมุนสุดท้ายนะครับผม มาก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ3หมุนสุดท้ายนี้จะรอดไหมนะ แต่เท่านี้คือเราก็ กำไรแล้วนะ เพราะว่าเรามันได้แล้วนะ เราได้เมกามาเพิ่มอีก940นะครับผม เราดู10แถว3ไม่มี เราได้เมื่อกี้โอ้โหบันเทิงครับทุกคนล้างแผงไปเลยนะ10แถว3ไม่มีครับเมื่อกี้แล้วนะเขียวดองโอ้โหล้านไปอีกแล้ว6,900เฮ้ย เอาอีกแล้ว2ดอกติดเลยโอ้โห super mega 6,912ครับผม โอ้โหสุดตึงกระดิ่งแมวจริงๆครับสาวถ้ำ ตัวตึงโนหนึ่งของเรานะครับผม โอ้โห รางวัลรวมที่ 8,952 ครับผมปังตาแตกครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าปังตาแตกครับผม เอาเป็นว่าผมขอพอเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูเกมผมรีวิวเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับผมนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye see you again ครับ บ๊ายบาย